ทองม้วนหนูทำอะไรอะ นั่งดูเครื่องซักผ้า เดี๋ยวก็ตกไปหรอกนา แม่นึกว่าทำอะไร เนี่ยตั้งนานแล้วนะ นั่งอยู่เนี่ย ไม่ยอมห่างพี่ชายเลย ทำความสะอาดกันเหรอ ไปแย่อ้ายอยู่นะนะ ออกมาก่อน เขาทำความสะอาดอยู่ ดูหน้าพี่ทองม้วนสินั่น ทำความสะอาดให้น้องด้วย โอ้
แม่หนูก็ทำให้พี่เขาด้วยนะแม่ วันนี้ฝนตกอากาศดีจังแม่จ๋า
อากาศดีก็นอนกันอยู่นี่แหละ โอ้โห พี่ทองม้วนกอดน้องแน่นเลย พี่กอดไว้เหรอ พี่ไม่ให้ไปไหนเหรอ โอ้ พี่เลี้ยงน้องให้ พี่นอนกอดเลย รักกันมากขนาดเหรอ หืม รักกันมากขนาดเลย กลับมาเปลี่ยนอีกท่าแล้ว นอนกับหัวกับหางเลย โอ้ย รักกันเนาะ พวกหนูจะนอนกันทั้งวันจริงๆเหรอ เปลี่ยนท่านั่นท่านี่อยู่ไม่ยอมตื่นกันเลย
ฝนมันตกอากาศน่านอนจ้ะแม่
อ่ะ มานอนในตะกร้าหอมแม่ทำไมเนี่ย สองตัวเนี้ย เอ๊ะ ไม่มีที่นอนเลยเหรอ ไอมาหาพี่เมโลเหรอ โอ้ ทำอะไรกันน่ะ ตามองตา <laughs> สายตาก็จ้องมองกัน พาน้องขึ้นไปทำไม โอ้โห สไปเดอร์แมนชัดๆ อะไรกันนี่ มานอนกกแม่อยู่อย่างนี้เหรอ ไม่ไปไหนเลย อะไร ขึ้นไปอะไรบนนู้น แม่มาดูของเฉยๆ มันมืดแล้ว ลงมา ฮะ ลงมาไหมลูก หนูขึ้นไปทำไมหนูจะไปเก็บน้อยหนาเหรอ ลงมา มันจะตกได้ไหม โอ้ยเนาะ กูบ่ถึง <laughs> มาลงมานี่มาใกล้ๆเนี่ย ดู จริงๆเลย ตกตกสรุปกูลูกกู ลงมาไหมลูก มาเมียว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  ดู มันได้พี่มันจริงๆเลย โอ้โหดูดูมานี่มานี่แม่หยิบ วัดลูกกู โอ้โห เอามา โอ้ เห็นไหมเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ย ไฟนี่ไม่มีอยู่เนี่ยจะไปไหนกันน่ะ เข้าบ้านแล้ว แม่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  พี่โกน ทองม้วนแล้วนะพี่ทองม้วนมาแล้วเร็ว พี่ทองม้วนมาแล้ว พี่โกนมา เออมามามาเข้ามาโกนมา มาไหมลูก มาเร็ว เข้าบ้านพาน้องเข้าบ้านแล้ว โกนมา พี่ทองม้วนมาแล้วเร็ว แม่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 เร็ว เข้าบ้านเข้าบ้านลูกมันค่ำแล้ว พี่โกน พี่โกนพี่โกนน้องว่านพี่โกน
ไม่ใช่เปิดอยู่ใช่หรอไหมข้างเป็นของ
ไอ้ไอ้เอ้ย ฮะ โอ้เป็นอะไร เป็นอะไรคะ